ใส่ใหญ่ใส่สวยเลยครับผม เต็มกำบอกอีกแล้ว นั่นไง นั่นไงพี่น้อง โอ้ใส่สวยด้วยครับ สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็มาพบกับผมบรรยากาศยามค่ำคืนอีกเช่นเคยครับพี่น้อง พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ ได้เหยื่อเขียดมา หมายวันนี้เราก็เคยมาข้างหนึ่งแล้วล่ะครับพี่น้องที่เรามาใส่เหยื่อจิ้งหรีดเนาะ ที่ผมเดินเจ็บขาหมดเลยพี่น้องคลิปนั้นเนาะ เดี๋ยวผมก็บอกว่าผมจะเอาเหยื่อมาแก้ครับ วันนี้ผมได้เหยื่อเขียดมาครับพี่น้องก็เลยจะมาใส่ให้พี่น้องได้ชมตอนแรกผมนัดกับเซียนคนไว้ครับ แต่สงสัยฝนตกครับพี่น้องบรรยากาศพายุเข้าเซียนคนคงไม่มาครับวันนี้ก็น่าจะลุยเดี่ยวอีกเช่นเคยครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม นี่แหละครับเบ็ดพี่น้องเป็นชุดใส่ในนาคือเก่าครับ เป็นขอเบอร์สิบเจ็ดครับผม แล้วก็สาย พี อี เบอร์สิบครับ แล้วเหยื่อของเราวันนี้ก็เป็นนี่ครับ ไม่รู้เห็นไหมพี่น้องเป็นเหยื่อเขียดครับผมเขียดอีโมหรือว่าเขียดขาลายครับฝนตกก็พอได้จับได้ส่องมาหาใส่อยู่ครับเป็นเหยื่อที่ดีของโทนสายเสียบเลยครับเนี่ย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆครับ ค่ำละ นี่ก็ขั้นสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปยามกลับไปวันนี้ก็ห่อข้าวเปล่ามาครับก็หวังว่า จะทำเมนูสู่พี่น้องกินครับแต่ว่าก็ต้องไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับว่าเหยื่อเขียดจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรก เฮ้ยขาวชุนปูนน้อยครับ ถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็ได้กับเขาครับผม เอาละ ไม่เหี่ยวแล้วครับผมวันนี้ ชิบ กับเขาครับพี่น้องมาแล้ว แต้มที่สองครับพี่น้อง โอ้ยเท่าๆกับตัวเมื่อกี้เลยครับปลารุ่นเดียวกันเลย นี่ เอาละครับ พอได้กับเขาแล้ว หมายนี่ปลามันก็จะไม่เล่าใจเหมือน ทุกๆหมายที่ผ่านมาพี่น้อง หมายนี่มันเป็นนาโคกครับแต่ ทุกหมายที่เราเข้านั่นนะนั่นเป็นนาทุ่งครับพี่น้องมันจะอยู่ติดลำมาดครับเพราะฉะนั้น ไส้ปลามันก็จะ ต่างกันพอสมควรอยู่ครับ แต่ถามว่าหมายนี่มีไส้ใหญ่ไหมมีครับแต่ เราจะเจอมันหรือเปล่าครับอันนั้นก็ต้องไปรอรุ่นดูครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นกันต่อครับ ปาดนี่ไงพี่น้อง นี่ดูคัน โค้งลงไปนู่นครับ ไปรุ่นไส้ด้วยพี่น้อง เอ้ยถ้าไส้นี่ก็ผมว่าน่าจะสวยอยู่ครับนู่นแต่ทำไมซื้อที่ดึงเบาๆ อืม เอารุ่นดูครับพี่น้อง ไหนละตัว นั่นไง ผมว่าแล้ว มันจะตรงใส่สวยพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว นี่แหละ ผลงานเหยื่อเขียดครับผม อ้วนตับอ้วนตับพี่น้องอ้วนตับ สำหรับกระชังหมานลูกนี่พี่น้อง มาทีไรก็ได้ใส่ทุกรอบของเขาอยู่ครับ ป้า คาถาดีคันเด้ออาจารย์ผมเนี่ย อืม เรียบร้อยครับผม นี่เด้อพี่น้อง ผักอีออมครับ หรือว่าผักขะแยงนั่นแหละครับ กระเทินล่ะเอา เก็บไปใส่ต้มปลาจักนิด นี่ พอหอมๆครับผม พอแล้วครับสำนี่ หอมแล้วครับ พี่น้อง ผมเดินมา ก็เข้าไหวยวบๆเลยครับ อยู่ตรงนี้แหละ ไหนล่ะตัว นั่นไงพี่น้อง เห็นไหมครับ นั่นแหละใส่สวยอยู่ อึ๊บ มา นี่ไงพี่น้อง มาแล้วครับ ใส่ใหญ่ใส่สวยเลยครับผม เต็มกำบอกอีกแล้ว โอ้โห โอ้กินลึกไหมเนี่ย เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่นี่ ถือว่าโอเคแล้วครับ สุดๆครับผม นี่ก็สำหรับผลงานครับที่เราใส่เซตแล้วเราเดินยามกลับมาครับพี่น้อง ก็พอมีแต้มมีตัวมีไส้ให้พี่น้องได้ชมอยู่ครับ ที่นี่เราก็มาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้า กระชังจะแตกหรือเปล่าครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยว ผมทำเมนูสู่พี่น้องกินครับวันนี้เดี๋ยวตามไปรับชมครับว่า เมนูที่ผมจะทำเป็นเมนูอะไรครับผมไปครับพี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปยามเบ็ดรอบแรกครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เมนูที่ผมจะทำสู่พี่น้องกินวันนี้ครับ ปลาผมก็ทำสองตัวน้อยๆครับผม เดี๋ยวกลัวกินไม่หมดครับส่วนนี้ก็เป็น เครื่องครับผมเคยทำแล้วแหละพี่น้องแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแน่นอนนะครับ ระหว่างอุปลาอ่อมปลาหรือว่าจะเป็นมกหม้อครับ ก็ พี่น้องก็ลองดูแล้วก็ ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องลุยแล้วครับ ใส่ทุกอย่าง เข้ากันเลยครับ โอเคพริกแกงครับผม อันนี้ก็เป็นผักอีออมหอมๆครับ ใส่ไปได้เลยครับ ผักชีลาวครับ แล้วก็ แมงลักครับผม แมงลักหรือนางลักครับผมบางพื้นที่ก็เรียกนางลักครับ มีแต่ผักกลิ่นหอมๆกลิ่นแรงๆเลยครับผมวันนี้ ลูกโดดครับผม ที่ขาดไปได้ครับผงนัวครับพี่น้องนี่ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ปกติผมจะใช้เกลือนะครับแต่วันนี้เกลือมุดครับผม ผมเลยใช้น้ำปลาแทนครับ เอาละครับเดี๋ยวจะเค็มมาก แก้ไขลำบากครับผม แล้วก็คนเลยครับ อ่าครับพอเราคนได้ที่ปุ๊บ ตั้งไฟครับผม แล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ จนกว่าเนื้อปลาจะสุกครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ สุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม กินเสร็จก็จะได้ไปยามเบ็ดรอบแรกครับ นี่ก็เริ่มจะดึกแล้วครับผม มาได้พี่น้องนี่กินข้าวด้วยกันครับผม เมนูหอมๆเลยครับวันนี้ มาเด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลานนี่ ลูกหลานมาหาพักอาศัยก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มาหาอยู่หากินก็ขอให้มันหมานวันนี้ กินข้าวกับอุปลาต้มปลานี่แหละมะ อืม ดีคือเก่าพี่น้อง อืม ไปหลายครับ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดอีกจักรอบหนึ่งครับผม ไปลุ้นดูว่าเราจะมีแต้มมีตัวเพิ่มไหมครับ ขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บหนึ่งครับผม ไปครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม เอาละครับพี่น้อง หมูบจุดกูดเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะอยู่ไหมโอ้อยู่อยู่ครับพี่น้อง นู่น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 เห็นดึงยึกยึกยึกอยู่เมื่อกี้ครับ หืม โอ้ ใส่สวยใส่สวย โอ้ย อืม เบาเบา อืม เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับผมตัวนี้ กลมบล็อกพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกครับ ก็ดีหน่อยพี่น้องวันนี้เนาะ ที่ฝนตกแต่หัวค่ำแล้วก็กลางคืนไม่ตกครับ ถือว่าโชคดีเลยครับนี่ ถ้าไม่งานก็อีกแล้วเปียกมันยอดไม่แยดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ คันหนาพี่น้อง ดึงยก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 อยู่หนึ่งครับ โอ้ น้อง มาอีกแล้วครับโอ้ย ผม เหลืองอุ้ยอุ้ยกินเขียดครับผม นู่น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  โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ เหลืองอำลำเลยครับผม โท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  สวยเลยครับตัวนี้ เหลืองก่ำเลยพี่น้องนี่ โอ้เหลืองอุ้ยคุยกินเขียดครับผม นานๆจะเจอครับ ว้าว ครับสำหรับการยามรอบแรกเนาะ ผมว่าผลงานสุดยอดเลยครับ ถ้าปลาตัวใหญ่ๆเท่าๆกันหมดนะ ผมว่าหมายนี่ ทีเด็ดเลยครับ กระชังใส่ไม่หมดแน่ ตอนนี้ก็คงจะไม่ออกไปดูอีกแล้วล่ะครับพี่น้องก็คงจะพักผ่อนเลย วันนี้ก็นอนในเปครับ เราอุตส่าห์มาหาหมายที่มีกระท่อมครับกะว่าฝนเล่นงานแน่วันนี้ไม่มีครับดึกๆหายไปเลยตกแต่ตอนเรามานิดเดียวครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะพี่น้องยังไงการหาอยู่หากินต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆครับ ตอนนี้ก็คงจะขอตัวพักผ่อนก่อนละครับเนาะเดี๋ยวยังไงเอาไว้ไปรุ่นรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ได้เวลาพาพี่น้องไปกู้เบ็ดแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปรุ่นดู ว่าเราจะมีแต้มมีตัวเพิ่มไหม ไปครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เมื่อวาน เก็บให้พี่น้องชมไม่ได้เนาะครับมาค่ำ นี่ก็เป็นสภาพหมายครับพี่น้องนี่ เป็นหมายเก่าเราที่เรามาใส่เหยื่อจิ้งหรีดนั่นแหละครับ วันนั้นเรามา เขายังไม่ออกรวงเลยครับ แต่วันนี้เขา ออกรวงหมดแล้วครับพี่น้องด้านนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมใส่ไว้อยู่ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดด้วยกันครับผม คันนี้มี คันกระตุกอยู่ครับเมื่อกี้นี่ โอ้นู่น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  ยังใส่ไม่ใหญ่ครับพี่น้อง พอได้ผสมครับผม เอาละ พอได้ผสมพี่น้องเอ้ย ตัวไม่ใหญ่แล้วครับ พอดีปน <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกครับผม คันหน้าก้มจุดกูดเลยพี่น้อง อยู่ไหมเนาะโอ้โอ้โอ้ มาแล้วพี่น้องใส่สวยมาแล้วครับผม เอาแล้วครับผม เอาแล้ว ใส่สวยด้วยครับพี่น้อง อืม เอา เต็มกำเปียอีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ พี่น้องสังเกตกอเข่าตรงนี้ครับ กระตุกดึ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 กเลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง นั่นไง นั่นไงพี่น้อง โอ้ใส่สวยด้วยครับ ใส่ใหญ่อยู่รุ่นนี้ มาแล้วครับ นั่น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  นาโคกใส่นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม เอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนิดเดียว เรียบร้อยครับนี่ ใส่กระชังหมานก่อน อ้าว เป็นของเราเรียบร้อย คันนี่ เป็นสียังไงนะ พันเข้ามาในยาเนาะ โอ้ โอ้ใส่ใหญ่อยู่ โอ้ เออ เต็มกำอีกแล้ว เอ้ย เต็มกำบอกอีกแล้วพี่น้องนี่ โห สุดๆครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง โอ้โห ถือว่ากระชังแตกอีกแล้วครับผม เกือบเต็มกระชังครับพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณ โอ้ ห้าหกโลน่าจะได้ครับผม เดี๋ยวเราไปชั่งกันอยู่บ้านครับ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ ปลาที่เราได้ เราจะแบ่งไว้ให้เจ้าของนา เจ้าของนาแกก็ใจดีครับ แกบอกว่าอู้ไม่ต้องแบ่งให้ตาดอก ตาอยู่นี่ ตาได้กินตลอดว่างั้น เอาไปสู่คนอื่นกินไปว่างั้น โอ้จงยอมรับน้ำใจแกครับพี่น้อง สุดๆเลยสำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ